ดีพี่น้องสิพาไปเก็บผักฮูลันติน ผักชนิดนี้นะพี่น้องนะ ดอกเป็นดอกไม้ชนิดนี้เก็บยากเนาะ เป็นดอกไม้ที่ว่ากินได้พี่น้องจ้าเพิ่นสิขึ้นหนานี่แหละขึ้นเป็นบางหม่องพี่น้องนี่ ขึ้นเป็นบางที่นี่นะ กินได้แต่ให้รับประทานสุกเด้อพี่น้องผักเดี๋ยวนี้ เอามาเฮ็ดสลอกสลัดดอกเพิ่นจะเอามาเฮ็ดน้ำซอกน้ำซ่าดอกเพิ่นน่ะเนาะมาต้มเฮ็ดน้ำซ่าดื่มได้ การเพิ่นสิออกรสหวานๆจักหน่อยเปรี้ยวเปรี้ยวหวานนะเส้นพี่น้องเนาะ สิพาไปเก็บเบิ่งมันสิทันได้ออกไปเพิ่นสิออกเป็นบางหม่องจ้ะพี่น้อง ว่ายายแม่สิพอบ่นี่นะ ไปเก็บนี่กินแซ่บเด้พี่น้องนี่ เคยกินอยู่แต่ก่อนโดนแล้วล่ะพี่น้องบ่ค่อยมีแถวข้อยอยู่เนาะ ไปหาเบิ่งนำกันพี่น้อง ดอกไม้งามๆพี่น้อง งามคักเนาะขึ้นธรรมชาตินะ สวยงามตามธรรมชาติ นี่คือผัก หูแมวอีกตระกูลหนึ่งนี่พี่น้องนี่เพิ่นก็ออกนี่ ดอกเพิ่นนี่ เก็บสู่เบิ่งนี่พี่น้องจ้ะนี่ กินได้เด้อพี่น้องนี่ คล้ายๆดอกไม้นะพี่น้องนี่ นี่คล้ายๆดอกไม้ถ่ายสู่เบิ่งจ้ะ แต่หาบ่แม่นดอกไม้พี่น้องเป็นผักหูแมว อยู่ในหนังสือข่อยมีอยู่จ้ะ นี่ เอาจังซี่ ดอกเพิ่นนะพี่น้อง งาม งามเนาะ บ่เอาหลาย พอผักอัน เว ยังก็ <laughs> เวโรนิกาอีกแล้วพี่น้องอ่อนอ่อน เก็บเอายอดกินยอดเพิ่นเด้อพี่น้องกิน แซ่บคักยายแม่ติดใจเท่าซุมื้อนี้แหละ นี่หาเอายอดอ่อนๆเพิ่นจั่งซี้ ให้กินยอดอ่อนๆ ที่จริงดอกเพิ่นเพิ่นบ่ให้เพิ่นบ่ว่าบ่ให้กินดอกเพิ่นบ่เก็บดอกเพิ่นสิเก็บเอาแต่ยอดจั่งซี้นะแต่ข้อยเก็บพี่น้อง นี่ เอาจั่งซี้มันนี่พี่น้องนี่ นี่ ว่าสิบ่เก็บว่าซั่นเก็บก่อนพี่น้อง งามงาม คาดานี่จ้ะ งามเลยพี่น้อง ก็ผักแรงเล็กๆน้อยๆเนาะ งามงาม กำลังขึ้นดอกผักคาดามิน กิน สดๆกินกับตำส้มพี่น้อง แล้วแม่เคยเก็บลงหลายคลิปแล้วล่ะ เป็นสิบๆคลิปแล้วพี่น้องผักอันนี้นะแซ่บเลยนี่ ขอหนึ่งมันงาม ผักคารามีนอุ้ยงามคักงามแน่พี่น้อง เก็บเอาโลดเห็นอยู่ไสพี่น้อง ผักสมุนไพรทั้งนั้นเลยนี่ แดดส่องบ่เห็น งามงาม หลายคัก โลอีกก่อนกินสดละพี่น้อง กินสดกินกับสมซอกตำซ่านเป็นผักกินสดหรือเฮาสิไปกอกไปแกงก็ได้พี่น้อง แซ่บ รู้จักแล้วเนาะยายเมเก็บลงหลายเที่ยแล้วเว้าแต่คำเก่านี่แหละจ้ะ เบิ่งดูพุ่นน่ะอุ้ย งามคัก แต่ใบฟันสิงโต เก็บผักอยู่ข้างทางฝรั่งเลยสิว่าเป็นบ้าอีกแล้วเนาะยายเม <laughs> บ่ได้หากมันพี่น้องเดี๋ยวมีดฟันเอาอันนี้ก้นเอา ก็พอพักกัน นี่แล้วพี่น้องเอาก่อน เวโรนิก้าแหละชื่อเพิ่นนะพี่น้อง งามเนาะอ่อนอยู่ เด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดแต่กี้แบบว่าเก็บผักข้างทางน้ำยายเมอีก เก็บทุกผักที่กินได้ ผักป่าสมุนไพร เหี่ยมือเบิดแล้ว ล้างกินสดๆเลยพี่น้องยอดงามๆ ตายสุบงคักๆพี่น้อง <coughs> ข้าอยากเก็บเป็นดอกเพิ่นนะ เวโร นิก้าชื่อเพิ่นนะพี่น้องนี่ในตำราข่อยนะพี่น้องจ้าชื่อเพิ่นน่ะนะ นี่ นี่ถ่ายให้สุเบิ่งชัดๆพี่น้องนี่เลย นี่ ผักป่า นี่ยอดอ่อนๆเพิ่นเป็นจังซี่พี่น้องนี่ นี่ ยอดอ่อนๆสิกิน ผักซุ่มนี่เพิ่นสิมักออกน้ำสูงๆน้ำเดินน้ำหยังไปจังซี่ตัวพี่น้องนี่ นี่ เพิ่นสิมักออกน้ำทงหอกทงหน้าจังซี่เหรอนี่พี่น้องนี่ นี่ นี่เพิ่นสิออกน้ำหยังสิล่ะเก็บอันจังซี่เพิ่นนี่ เห็นใส่ก็เก็บเอาโลดเด้ข่อย รสชาติมันสิออกขมๆหน่อยๆ ดอกเพิ่นนี่เอาไปเฮ็ดน้ำชาก็ได้พี่น้อง ดอกเพิ่นน่ะ ต้มเฮ็ดน้ำชาดื่ม ดอกเพิ่นน่ะนะ ยอดเพิ่นเฮากินสดเลย เฮ็ดสลัดกินจ้ะ หรือเฮาสิไปนั่นกินก็ได้ งามงามเนาะนี่พี่น้อง งามคัก นะ ได้มีดมาจิ้มเอาก่อนพี่น้อง โอ้ งามคัก ขาวจูนพูนอยู่ หันบ่ได้ฮากเพิ่น ได้แต่ยอดเพิ่น ได้แต่ยอด ฟันสิงโต อีกสายพันธุ์หนึ่งเด้นี่พี่น้อง ฟันสิงโตนี่ สายพันธุ์อัน ใบสร้อย ให้แม่เก็บอยู่ไกลทางเสียงรถแล่นพี่น้องนี่ ก็แม่นนี่ ใบสร้อย งามคักเนาะ แล้วเบิ่งผักลืมผัวหลายหลายพี่น้อง กำลังขึ้น ข้อยบ่เก็บ ข้อยเก็บไปไว้ ยังกินบ่เบิดอยู่ มันงามเลยถ่ายพี่น้อง งามคักงามแน่เนาะ ผักลืมผัว กินสดๆพี่น้อง แซ่บเด้นี่ผักอันนี้นะ นี่ หลายคักหลายแน่เนาะ กำลังออกเป็นยอดพี่น้อง ผักตัวนี้ข้อยเคยเก็บซุปีเด้อพี่น้อง เคยเอาไปกินอยู่ ผักตัวนี้เป็นผักกินสด ไปกินสด บ่ว่าบ่ผิด ขอโทษพี่น้อง เป็นผักที่ว่ากินสุก เอาไปลวก เอาไปลวกกินพี่น้อง แต่ว่ารสชาติเพิ่นสิออกขมๆจักหน่อย ข้อยเอิ้นเพิ่นผักอันอิหยังก็ถั่วลันเตาป่าน่ะพี่น้อง อันนี้เพิ่นหาแต่สิออกเนาะ นี่ มันอ่อนนี่ไปลวกได้จ้ะนี่ ยังออกบ่ยาวเหี่ย เอิ้นถั่วลันเตาป่า เก็บกินซุปีนั่นล่ะพี่น้อง <laughs> นี่ ตัวนี้ มันยังบ่ออกยาวเนาะ มันหัวสิแตกออกนี่ แต่ว่าข้อยยังบ่เคยกินดิบจักเทื่อเนาะพี่น้อง มีแต่ข้อยเอาไปลวก หรือเฮาเอาไปนึ่งซี้นะ ยอดใหญ่ๆเด้ผักอันนี้ ยอดมันยอดมุกคือหยังก็มันขึ้นมานี่ นี่เพิ่นหัวแต่สิแตกออกพี่น้องนี่ เก็บเอาไปลวกกิน สมุนไพร ยังบ่เป็นยอดเทื่อ นะ แม่นเบิด เพิ่นกำลังจะออกพุ้นนะพี่น้องพุ้น นี่เพิ่นกำลังออกนี่นี่ เพิ่น ไปลวก ยังบ่ยาวอยู่ ปีนี้เพิ่นขึ้นช้า ซุปีขึ้นยาวยาว สั้นอยู่ พอละ บ่ยาว ยาวยังมาเก็บเอาใหม่ ก่อนนี้ทรงยาวอยู่นี่ ไปลวกกินพี่น้อง งามงาม ผักติ้ว งามคักเนาะพี่น้อง เก็บเอาก่อน ไปแกง ใส่เห็ด ดึงลงสิเลย ติ้วฝรั่งอีกกอหนึ่ง งามคัก ยังแดดเนาะ แกงใส่นั่นน่ะพี่น้อง คือเขาว่าน่ะ แกงใส่เห็ดใส่หยังจั่งซี้ล่ะ แซ่บอยู่นะคุณนะ ส้มอุ้ยห้วย กินกับลาบก็ได้ กอนี่เด้อพี่น้อง หมดที่นี่ ข้อยมักเอาไปกินเป็นผักกับแกล้มตั๊วพี่น้อง กับลาบกับป่นไปจั่งซั้น แกงแซ่บอัน มันก็แกงอยู่ แต่ว่ามันบ่ค่อยได้อันนี้ เอาไปก็สิกินเบิดโลดนี่ พุ้นนะ งามให้ ทั้งฮ้อนแดดด้วยนะพี่น้อง แดดแดด หาเก็บเอาผัก เอ้ย งามคัก งามแน่ ลาวเอา ลาวเอาเลย ก่อนนี้ ก่อนหนึ่ง โอ้ มาป่านี่มีแต่กองามๆ ผักติ้วพี่น้อง ไปเรียกเอา อยู่บ้านไปนั่งเรียกเอาพี่น้อง สิมาเด็ดเทื่อละใบบ่ไหวดอก <laughs> บ่แล้วง่าย บ่พอง่ายจ้ะ ทุ่งนาข่อย <laughs> ทุ่งนาหาผักข่อย พี่น้องจ้ะ ทุ่งนาหาผักยายเม <laughs> ป๊าด กอนี้นะคืองามแท้ ถืกแดดเพิ่นขึ้นเนาะ เก็บไปกินโลดเด้อพี่น้อง มีแต่สมุนไพรป่าทั้งนั้นเลย ยายเมย์เห็นอยู่ไสยายก็เมย์เก็บ ผักป่าเป็นสมุนไพรเนาะพี่น้อง บางชนิดคันเฮาบ่ศึกษาก็บ่รู้ดอกว่าเป็นสมุนไพรหรือบ่เป็นเนาะพี่น้อง ต้องเข้าไปศึกษาเบิ่งจ้ะ แล้วก็สิรู้พี่น้องจ้ะ แม่นความยายเมย์เว้าตั๋ว เพิ่นสิว่าเด้ เดี๋ยวจักหน่อยก็สิพอละ เบิดจั่งมาหาเก็บใหม่พี่น้อง สิหาเก็บผักแนวใหม่ ตอนนี้ก็พอละ ส้มห้วยๆ คือใบบักขามเหมือนเด้พี่น้องนี่ แซ่บตั๋ว แกงใส่ปอกใส่ปลาใส่ไก่หมู่นั่น หาผักแนวใหม่พี่น้อง หาผักแนวใหม่ แนวใหม่ย่างผ่านมาก็อดบ่ได้อีกแล้วพุ่น เอาโลด เบิ่งกอนี่พุ่น งามคัก พอละ